ครับผมสวัสดีครับผมช่างเดชนะครับ ก็วันนี้มา รีโนเวทบ้านที่แถวเอกมัยนะครับ เป็นบ้านของคุณหมอนะครับ ก็เป็นคลินิกนะครับ ก็แถวเอกมัยนะครับ ก็ตัวนี้มันอยู่ซอยอะไรเอกมัยซอยยี่สิบสองใช่ไหม
ยี่สิบสอง
ซอยยี่สิบสอง นะครับ ก็เข้ามาไม่ลึกมากครับ ก็ตอนนี้ผมรีโนเวททั้งหลังเลยนะครับ ลูกค้า ก็คือวันนี้ไม่ไม่ไม่เสีย <laughs> ไม่ได้ซ่อมเลย แล้วก็ชุดเนี้ยหรือเป็นไม้เป็นไม้หมดเลยนะครับ ทีมงานก็เก็บขึ้นรถหมดแล้วนะครับ ทีมงานเก็บขึ้นรถหมดแล้วก็คือสองสามรอบแล้วครับ ก็ยังไม่หมดเลยเพราะว่าเรารื้อไม้ออกข้างหลังเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายจุดนี้ เดี๋ยวให้ช่างเขา อ่าถ่ายทำไปแต่ละจุดนะครับ เพราะว่าข้างบนก็มีอยู่แต่ว่าถ้าเราขึ้นไปแสงไม่อาจจะชัดผมจะถ่ายแต่ด้านล่างนะครับแต่ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนนะครับ ผมก็คือรีโนเวททั้งหลังเลยนะครับ เชิญเลยครับ
ครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าต่างสี่บานเลื่อนนะครับพร้อมมุ้งลวดนะครับของเดิมก็จะเป็นไม้นะครับตามที่ช่างเดชแจ้งไว้นะครับการใช้งานก็คือเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับเปิดตรงกลางด้านข้างก็จะเป็นบานฟิกนะครับอันนี้มีมุ้งให้สองบานนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นประตูบานแขวนนะครับด้านนี้จะเป็นห้องครัวนะครับเป็นห้องครัว อ่าตรงนี้เป็นบานแขวนแล้วก็มีหน้าต่างสองบานเลื่อนนะครับตรงนี้ การใช้งานก็คล้ายๆกัน
แล้วก็ไปถ่ายทำรอบๆเลย ถ่ายทำเป็นรอบๆบ้านเลยนะ
ครับ
ก็ว่าด้านบนนี้มันก็สวยอยู่ แต่ว่าเราขึ้นไปก็อาจจะแสงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ลูกค้าก็คงจะดูไม่นานหรอก <laughs> ครับทักทางเดียวได้ครับ
อันนี้ก็เป็นหน้าต่างสองบานเลื่อนนะครับของเดิมก็จะเป็นประตูเอ้ยขอโทษครับเป็นหน้าต่างนะครับแต่เป็นหน้าต่างแบบเปิดนะครับสมัยก่อนนะครับ อ่าก็สองชุดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นบันไดนะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นกระทุ้งนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยเราจะทำเป็นบานฟิกนะครับข้างบนก็จะเป็นฟิกสามช่องเลย ด้านบนก็มีหน้าต่างอีกนะครับ อ่าอันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับแล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับส่วนด้านสองสองบานนี้เป็นห้องน้ำนะครับไอ้ตัวนี้เราจะใช้เป็นอลูมิเนียมอบขาวนะครับกระจกฝ้านะครับก็กระจกฝ้านี่ก็จะไม่มองมองไม่เห็นนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับ อันนี้จะเป็น เลื่อนด้านบนนะครับด้านล่างก็จะเป็นบานฟิกนะครับอันนี้ก็ทำเป็นบานฟิก ตัวนี้ผุหน่อย ดูต่ำโดนน้ำ ด้านบนก็จะเป็นบานกระทุ้งนะครับแบบสามบานเปิดตรงเปิดข้างนะครับตัวนี้ ของเดิมก็จะเป็นบานกระทุ้งเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นบานกระทุ้งของไม้ อันนี้ก็จะเป็น หน้าต่างสองบานเลื่อนนะครับฟิกด้านล่างนะครับเลื่อนซ้ายขวาสลับมีมุ้งให้หนึ่งบานทุกบานมีมุ้งหมดนะครับ ก็สนใจติดต่อให้ช่างเดชไปรีโนเวทบ้านโดยใช้กระจกอลูมิเนียมได้นะครับขอบคุณครับ